สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เอิงเอยนะคะ วันนี้เซลล์เอิงเอยจะพาไปดู Ciaz RS นะคะ ตัวท็อปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเปิดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีปุ่ม Keyless Entry นะคะ Keyless Entry นะ ก็จะดีเวลาลูกค้าค่ะอยู่แบบทางพื้นที่เปี่ยวนะ แล้วก็สามารถเนี่ยปลดล็อกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะปลดล็อกประตูหนึ่งบาน ปลดล็อกสองครั้งก็คือปลดล็อกสี่บานรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นแผงควบคุมไฟฟ้าของระบบกระจกนะคะ ก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวปรับกระจกระบบจอยสติ๊กนะคะ พาเข้าไปดูข้างในนะคะ ภายในข้างในนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่เชื่อมต่อบนบลูทูธนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเปิดเพลงรับสายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ อันนี้มาพร้อมกับหน้าจอของโรงงานเลยนะคะ กว้างมากสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth นะคะได้ด้วย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวท็อป เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างมากเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ นี่ ผู้ที่แบบตัวสูงๆนะคะ แล้วกลัวเข่าจะติดกับเบาะคนขับนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันกว้างนะคะ แล้วก็มีแอร์ตรงกลางด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเก็บสัมภาระนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ที่เขามาพร้อมด้วยกันเลยนะคะเฉพาะตัวท็อปนะ เดี๋ยวไปเปิดก่อน <laughs> เปิดข้างหลังก่อนนะคะ จะให้ดู นี่นะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ สามารถบรรจุได้ 565 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ สามารถเติมได้ E20 แก๊สโซฮอล์9195 นะคะ E85 ไม่แนะนำให้เติมนะคะ ไม่ควรเติมเลย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์เอิงเอยก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะออกรถกับเซลล์เอิงเอยเดี๋ยวเซลล์เอิงเอยจะทิ้ง contact ไลน์แล้วก็พวกเพจไว้ข้างล่างบน YouTube นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ